เราควรเตรียมตัวเรื่องการเงินอย่างไรในปี สองพันยี่สิบสาม เราควรจะเตรียมตัวการจัดการด้านการเงินอย่างไร ในปีนี้นะคะ เป็นปีที่ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจสูงมากๆ แล้วเราจะเตรียมตัวกันอย่างไรล่ะ ในปี สองพันยี่สิบสาม สิ่งแรกนะคะที่เราจะต้องเตรียมตัวเรื่องของการเงินเลยก็คือเรื่องของ หนึ่ง จัดทำงบการเงินส่วนบุคคลค่ะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเรื่องเงินได้ เราจำเป็นต้องรู้ว่าฐานะการเงินของเราเป็นอย่างไรบ้าง การทำงบการเงินส่วนบุคคลจะช่วยให้เห็นภาพการใช้จ่ายต่างๆ และอย่าลืมให้ความสำคัญกับอัตราดอกเบี้ย และค่าใช้จ่ายจากการสมัครแอปต่างๆ ที่ต้องจ่ายทุกเดือน นอกจากนี้ควรคำนึงถึงค่าใช้จ่ายสำหรับการพักผ่อน การสร้างแผนการออมระยะสั้น งบการเงินส่วนบุคคลของเรา เราจะต้องรู้ว่าเรามีสินทรัพย์อะไรบ้าง เรามีทรัพย์สินอะไรบ้าง เรามีหนี้สินอะไรบ้าง แล้วเราเรามาดูว่าปีนี้เรามีเรื่องของความมั่งคั่งไหม สอง มีเงินเก็บสำรองกรณีฉุกเฉิน เป็นเรื่องจำเป็นที่เราควรมีเงินเก็บเผื่อฉุกเฉินไว้ราว สามถึงหก เดือน และยิ่งในช่วงที่เศรษฐกิจไม่แน่นอนควรรีบคำนึงถึงข้อนี้อย่างมาก และเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ก็ควรเลือกธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยสูง หรือกองทุนรวมตลอดเงินที่ให้ผลตอบแทนสูง ต้องคำนึงถึงสภาพคล่องและเงินต้นต้องปลอดภัยด้วยนะคะ การฝากเงินที่เงินเก็บสำรองฉุกเฉินในกรณีฉุกเฉินต้องมีสภาพคล่องด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วเราสามารถที่จะถอนได้อย่างง่ายๆนะคะ อย่าถอนแบบเป็นระยะเวลายาวนะคะ ที่เราถอนไม่ได้ เราอย่าเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้กับที่เราถอนออกมายากๆ จะต้องมีสภาพคล่องดีๆด้วยในเรื่องของเงินเก็บสำรองฉุกเฉิน สาม วางแผนเกษียณ อันนี้สำคัญมากนะคะ สำหรับเรื่องของการเกษียณ ยิ่งอายุน้อยยิ่งง่ายต่อการวางแผนเกษียณ และมีโอกาสสำเร็จมาก หากเป็นพนักงานบริษัทก็ควรเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เพราะบริษัทก็สมทบเงินอีกส่วนหนึ่งให้ด้วยค่ะ ส่วนคนอื่นๆก็สามารถที่จะวางแผนทางการเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกัน เรื่องของเงินเกษียณ หรือเรื่องของกองทุนยาวๆที่เอาไว้ยามเกษียณได้ หรือกอชของรัฐบาลที่เราสามารถที่จะฝากเงินเรื่องของเกษียณได้ เราจะต้องวางแผนเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆ ยิ่งเราวางแผนได้เร็ว เราจะเห็นผลเร็วค่ะ เราจะประสบความสำเร็จมากที่เราจะมาเริ่มตอนที่จะใกล้เกษียณแล้ว เราควรออมเงิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ พิจารณาดีๆว่าออมเท่าไหร่ ความแตกต่างเพียง หนึ่ง หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ดูเหมือนจะไม่เยอะนะคะ ออม สิบสาม กับ สิบห้า นั้นแตกต่างอย่างมากนะคะ ในระยะยาว แค่ สองเปอร์เซ็นต์ แตกต่างมากๆค่ะ ลองวางแผนดีๆ ไม่ว่าจะเรื่องของการลงทุน เรื่องของการออมผ่านกองทุนต่างๆ หรือการออมเงินกับประกัน หรือออมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ ลองดูนะคะว่าเราจะวางแผนเกษียณแบบไหน เราอยากมีไลฟ์สไตล์ ในตอนเกษียณแบบ สี่ ชำระหนี้เพื่อประวัติการเงินที่ดี ไม่ว่าจะเป็นหนี้การกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา หรือหนี้บัตรเครดิตไม่ได้เป็นเพียงความเครียดแต่เป็นตัวเงินเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อฐานะทางเครดิตของเราด้วยนะคะ ในไทยก็คือเครดิตบูโร หากประวัติไม่ดีก็ส่งผลต่อการอนุมัติให้กู้ยืมในอนาคต ทั้งนี้เราควรจ่ายหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อนค่ะ และให้เราดูในเรื่องของอันไหนที่เราพอจะชำระได้ อาจจะชำระก้อนเล็กๆก่อนก็ได้นะคะ พอเราชำระก้อนเล็กได้เราจะมีกำลังใจ และให้เอาก้อนที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน ห้า จัดสรรเงินลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยง Asset Allocation หรือการจัดสรรเงินลงทุนเป็นหัวใจสำคัญของการลงทุน กระจายความเสี่ยงไปยังตราสารหนี้ที่มั่นคง แบ่งบางส่วนลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงหน่อย เพื่อเพิ่มโอกาสให้ได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น แบ่งตะกร้าออกเป็นหลายตะกร้านะคะ ความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงปานกลาง ให้เราจัดสรรเรื่องของการลงทุนให้ดีๆค่ะ สัดส่วนตราสารหนี้หุ้น หกสิบสี่สิบ เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มีความเสี่ยงได้ปานกลาง นักลงทุนต้องถามตัวเองว่ายอมรับขาดทุนได้ขนาดไหน ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนตัดสินใจการลงทุน การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ให้เราศึกษาดีๆก่อนที่เราจะลงทุนอะไรก็ตาม ศึกษาหุ้น ศึกษากองทุน ศึกษาเรื่องของประกันต่างๆ การออมกับประกันต่างๆเราจะต้องดูดีๆก่อนที่เราจะลงทุนนะคะ การลงทุนที่ดีควรกระจายไปยังหลากหลายบริษัท หลากหลายอุตสาหกรรม โดยยกตัวอย่างของนักลงทุนในสหรัฐนะคะ ที่มีอายุน้อยๆที่ปีที่ผ่านมาชอบลงทุนในคริปโต และหุ้นเทคโนโลยี ซึ่งพวกเขาก็ขาดทุนเยอะมากๆ และพลาดกำไรในส่วนของราคาพลังงาน เพราะไม่ได้กระจายมาลงทุนในส่วนนี้ ดังนั้นนะคะ ให้เรากระจายการลงทุน กระจายพอร์ตนะคะ การลงทุนเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยง นี่คือเคล็ดลับสำหรับการวางแผนเรื่องของการเงินในปี สองพันยี่สิบสาม ช่องของโค้ชเอนะคะ จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน mindset ดีๆ เกี่ยวกับคนที่ประสบความสำเร็จมาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ใครชอบนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money